ก็ขอให้พระองค์ปัดเป่าสิ่งไม่ดีนะคะ ออกไปนะคะ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ ร่วมขอพรองค์พ่อศิวะกันได้นะคะ ด้วยบทบูชานะคะ โอมนมัสศิวายะนมหานะคะ บอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดขอพรได้เลยนะคะ แคปหน้าจอพ่อไว้ก็ได้นะคะ
องค์พระบิดาแห่งจักรวาล องค์พระศิวะเจ้า บัดนี้ข้าพเจ้าขอเป็นตัวแทนในการนำบุตรธิดาสาวกแห่งพระองค์ เข้าเฝ้าขอพรเบื้องหน้าพระพักตร์แห่งพระองค์ ข้าพเจ้าขอเป็นตัวแทนในการถวายเสียงสังเสียงกระดิ่ง ถวายมันตรามันตรัง ขอพระองค์โปรดสดับรับฟังการถวายมันตรามันตรังในครั้งนี้ด้วยเถิด โอมนมัสสิวายะนะมะ
โอมนมัสสิวายะนะมะ โอมนมัสสิวายะนะมะ
โอมนมัสสิ
9 ครั้งนะครับผมนมัสสิวายะนะมะ โอมนมัสสิวายะนะมะ โอมนมัสสิวายะนะมะ โอมนมัสสิวายะนะมะ
โอมนมัสสิวายะนะมะ โอมนมัสสิวายะนะมะ โอมนมัสสิวายะนะมะ
และบัดนี้บุตรธิดาสาวกแห่งพระองค์ขอน้อมนำถวายเครื่องราชบรรณาการ อันประกอบไปด้วยประทีปดอกไม้กำยาน น้ำนม ขอพระองค์โปรดรับเครื่องราชบรรณาการเหล่านี้ไว้ด้วยเถิด โอมบุสปัมบุสมารัมสรปยามิ ทูปัมทีปัมสรปยามิ ปยัสนานัมสรปยามิ ไนเวทยัมสรปยามิ โอมชานติชานติชานติ
โอเคครับเดี๋ยวมาเลยครับท่านแรกมาเลยเลย
เดี๋ยวถวายขนม
ให้เขาหยิบถวายขนมเลย
หยิบถวายขนมวางที่พานแก้วได้เลยค่ะ
ชีวิตให้ทุกๆวันทุกๆเวลาเรามีแสงสว่างอะไรที่มืดขอให้สว่างอะไรที่ใครขอให้ใครอะไรที่ยังไม่สำเร็จจงสำเร็จแบบฉับพลันครับ ก็แต่เลยค่ะ โอเคครับโอ้สาธุสาธุ
ค่ะและ น้ำนมในหม้อสลัด
ครับผมอันนี้อธิษฐานนะครับผม หยิบกับไม้วางตรงนี้ครับ โอเคอันนี้ไว้
ไว้
โอเค
ไว้พระแม่รัศมีก็ได้ค่ะ
โอเคครับ ก็ ครับโอมนมัสวาโอมนมัสวายะนมัสวายะ เชิญเลยครับ
ทุกท่านร่วมกันอธิษฐานขอพรองค์พ่อศิวะด้วยกันนะคะ
หยิบไม้เลยครับ แล้วก็ขนมครับผม นี่เลยเนาะโอเคครับผม แล้วก็ลงครับผมแล้วก็ลาได้เลยครับ สำเร็จสมหวังสมปรารถนาทุกประการครับ ครับผมครับผม ร้านนี้เลยครับ เชิญเลยครับ
เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปขอพรพระแม่ลักษมีนะคะเดี๋ยวเรา
ขนมด้วยนะครับ ขนมถวายครับขนม กระดอกไม้ครับ กระดอกไม้ที่แบบเลยครับ เชิญเลยครับ
เดี๋ยวจะไปไหว้พระแม่ลักษมีนะเดี๋ยว
ตอบไปด้วยเลยครับ ครับผมเดี๋ยวรู้ก่อนนะครับเชิญเลยครับ อธิษฐานเลยนะครับ
ก็เชิญชวนทุกท่านนะคะ บูชาสักการะองค์พ่อศิวะนะคะ
ครับผมสำเร็จสมหวังสมปรารถนา
ขอพรกันได้นะคะ
โอเคครับผมเชิญครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เอาดอกไม้นี้วางได้เลย
ดอกไม้นี้วางได้เลยครับผม
เดี๋ยวมีให้อีกค่ะ
ขอด้านสุขภาพนะคะ ขอทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ
อธิษฐานดีๆครับเรา ราได้เลยครับผม
ขอท่านที่มีโรคภัยไข้เจ็บก็ให้พระองค์รักษาให้หายแบบเฉียบพลันนะคะ
โอมนมัสวายะนะมะ
ท่านที่มีสุขภาพที่ดีก็ขอให้มีสุขภาพดีแข็งแรงยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ
เชิญเลยครับเชิญกันครับเอาดอกไม้ถวายได้เลยครับวางได้เลยครับ
บทสวดองค์พ่อนะคะ องค์พ่อศิวะนะคะ โอมนมัสศิวายะนะมหานะคะ กล่าวบทสวดด้วยกันนะคะ
เชิญเลยครับ
โอมนมัสศิวายะนะมหานะคะ และบอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด ขอพรได้นะคะ นำ สักการะบูชานะคะ องค์พ่อศิวะถวายน้ำนมนะคะ ราดน้ำนมที่ศิวลึงนะคะ
โอมนมัสสิวายะ
ก็ขอให้พระองค์ปัดเป่าสิ่งไม่ดีนะคะ ออกไปนะคะ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ ร่วมขอพรองค์พ่อศิวะกันได้นะคะ ด้วยบทบูชานะคะ โอมนมัสศิวายะนมหานะคะ บอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดขอพรได้เลยนะคะ แคปหน้าจอพ่อไว้ก็ได้นะคะ